แก้มขาวคืออะไร ต้นแก้มขาวมีชื่อสามัญว่า Butterfly Flower ต้นแก้มขาวมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Mussaenda sanderiana Ridl จัดอยู่ในวงเข็มหรือ Rubiaceae ต้นแก้มขาวมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า กะเบ้อขาว กำเบ้อ กำเบ้อขาว ผีเสื้อ แก้มขาว รางแก้ม พอแต แก้มอ้น ดอกย่าป่า ใบต่างดอก เป็นต้นต้นแก้มขาวจัดเป็นพันไม้พุ่มรอเลื้อย มีความสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เนื้อไม้เหนียว ผิวเปลือก เป็นสีน้ำตาลเทาถึงเข้ม ส่วนกิ่งก้านแตกแขนงเป็นพุ่มแน่น ในช่วงปลายกิ่ง ลำต้น และกิ่งก้านมีขนละเอียด สีน้ำตาลแดงขึ้นหนาแน่น ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดกับวิธีตอนกิ่ง มีถิ่นกำเนิดในคาบสมุทรอินโดจีน พบได้มากตามชายป่าดิบทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และพบได้ตามป่าดิบเขา หรือป่าดิบแล้งทั่วทุกภาคของประเทศไทย ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย เมตร ชอบความชุ่มชื้นและมีแสงแดดปานกลาง ใบต้นแก้มขาว ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงตรงข้ามกัน ลักษณะของใบแผ่เป็นรูปรี ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร มีขนละเอียดทั้งสองด้าน หลังใบเป็นสีเขียวเข้ม เป็นมัน แผ่นใบแผ่มองเห็นเส้นแขนงใบเป็นลอน หูใบชัดเจนอยู่ระหว่างก้านใบ ดอกต้นแก้มขาวออกดอกเป็นช่อสั้นๆที่ปลายกิ่ง ดอกย่อยมีจำนวนมาก ก้านดอกสั้น กลีบดอกเป็นสีเหลืองสดถึงสีส้ม เชื่อมติดกันเป็นหลอด ส่วนกลีบเลี้ยงโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ส่วนปลายแยกออกเป็นห้าแฉก กลีบดอกเป็นหลอดยาวประมาณสองเซนติเมตร ปากหลอดมีขนละเอียดยาว ปลายแยกออกเป็นห้ากลีบ เมื่อดอกบานจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร เกสรเพศผู้อยู่ในหลอดดอกมีห้าอัน ดอกแก่มีใบเลี้ยงขนาดใหญ่หนึ่งกลีบ มีสีขาวนวล ลักษณะคล้ายใบเป็นรูปรี มีขนาดกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร ปลายแหลมคอดเรียว โคนใบมนและสอบเรียว ผลต้นแก้มขาว ผลเป็นผลสด มีลักษณะเป็นรูปไข่ หรือรูปรีขนาดเล็กสีเขียว ผิวมีช่องอากาศ ปลายผลยังคงมีกลีบเลี้ยงติดอยู่ ผลแก่เนื้อจะนุ่ม ภายในผลมีเมล็ดจำนวนมาก ในหนึ่งพวงจะมีผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ผล ประโยชน์และสรรพคุณของต้นแก้มขาว หนึ่ง เปลือกเนื้อไม้และเง่าแก้มขาว มีสรรพคุณเป็นยากระจายโลหิต สอง ชาวลั่วใช้ลำต้นนำมาต้มกับน้ำ และผสมกับสมุนไพรอื่นๆอีกเก้าชนิดให้เป็นยาบำรุงกำลัง สาม เถาแก้มขาวมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ผิดสำแดง สี่ เถาใช้เป็นยาแก้ไข้ทับระดู ห้า ตำรับยาพื้นบ้านล้านนาจะใช้รากแก้มขาวนำมาขูดผสมกับรากผักคราดและรากแข้งกวางดงใช้ตุ๋นกับไก่กินเป็นยาแก้ปวดฟัน หก ชาวเขาเผ่าแมวจะใช้รากแก้มขาวนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาระบายช่วยให้เจริญอาหาร เจ็ด ลำต้นใช้เข้ายารักษาโรคริดสีดวงทวาร แปด เปลือกเนื้อไม้และเง่าแก้มขาวใช้เป็นยาขับน้ำนิ่วในไต เก้า ในปัจจุบันนิยมนำมาใช้ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับทั่วไป ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมทไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย